ทุกคนคะตอนนี้เราก็ จะหวนหัวกลับบ้านนะคะ เวลาก็4 โมง 4 โมงกว่านิดๆนะคะ เพิ่งจะออกมาจาก สถานโบราณนะคะ วันนี้ไม่มีฝนไม่มีแดด ครึ้มๆนะคะแดดก็ออกนิดหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นเมฆปกคลุม ทำให้อากาศไม่ร้อนมาก ไม่เหมือนเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ร้อนสุดๆแดดออกเปรี้ยงๆทั้งวัน โอเคถ่ายให้ชมถนนตรงนี้นะ โอ้ ตึกสวยมากเลยข้างหน้าเราเนี่ย คือเขาจะขี่จักรยานนะทุกคน ขี่จักรยานแล้วก็ ถนนใหญ่ก็ขี่ได้นะนู่น คืออนุญาตอ่ะ เขาจะขับรถอย่างระมัดระวังนะ คือจักรยานอยู่ในถนนใหญ่ก็มีนะเห็นปะ จักรยานแต่ไม่ค่อยมีมอเตอร์ไซค์หรอกแต่มีจักรยาน คนก็ขี่ตรงฟุตพาทเนี่ย
有吗？有吗？
มีรถ ambulance มีมอเตอร์ไซค์คันนี้ ที่เห็นมอเตอร์ไซค์นานๆเห็นที่บ้านเรามอเตอร์ไซค์เยอะ ที่นี่เขาขี่จักรยานแต่ว่าการขับขี่เขามีต้องรักษา กฎระเบียบการจราจรอย่างเคร่งครัดแล้วก็ทำให้การขับขี่จักรยานในถนนใหญ่นี่ปลอดภัยนะทุกคนนะ ค่ะ ถ่ายให้ชม ตึกราบ้านช่อง โอเค นั่งไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆพี่น้อง ไกด์นำเที่ยว
นำเลย นำไปเลยเดี๋ยวตาม
ไกด์นำเที่ยว
นำไป
ไกด์ส่วนตัวมีลูกค้าคนเดียวไม่รู้ได้กำไรเปล่า
ไม่ได้เลย
ไม่ได้กำไรเปล่าไกด์นำเที่ยวโอ้ my god ลดราคาเพิ่นมา
ไม่เป็นไรหรอก
ไกด์นำเที่ยวครั้งแรกนะฝึกซ้อมงานนะ ฝึกซ้อมงานก็เลยแบบว่า เอาลูกค้าคนเดียวก็เอาแต่ว่านี่ร้านอาหารนะพี่น้อง แซนด์วิช Subway Subway ราคา Subway นะ400 500 ดอล เยน500 600 เยน เขาเจ้าขี่สกูตเตอร์ electric scooter โอ้กล้าขี่เนาะเขาบ่กล้าขี่ดอก ตึกอย่างเงี้ย มันคล้ายๆกับในลอนดอนเลยนะพี่ทุกคน มันเป็นทางโค้งๆเนาะ ที่เราไปลอนดอนกันก็ประมาณนี้แหละ ทางโค้ง ฝั่งนี้แล้วก็ถนน พวกเรากำลังจะเดินไปที่ station นะคะ ขอบคุณมากที่รับชมนะคะทุกคน ถ่ายเบิ่งบรรยากาศ
ก็อยากไปอยู่ในกล้องนะทุกคน
ยังยังยัง มามามา ตามมาค่ะ
โอ้ คุณธัญญา No, over there. ขอไปกดน้ำอีก ขอไปกดน้ำไปก่อน
น้ำหมดแล้ว ทุกคนคะ ไกด์เดินมาก็หิวน้ำนะคะ วันนี้กดไปสามรอบสี่รอบแล้ว เอาอะไรดีอ่ะ Can I have one, please? I would like tea, baby. Tea, tea, tea. This one. ราคาเยน 170 เยนนะทุกคน เป็นเงินไทยเท่าไหร่ไม่รู้ ก็ใช้หยอนเหรียญเนี่ย ใช้เหรียญหยอด แค่พูดแล้วนะ อันเดียวก็พอแล้วมั้ง เนาะ เดี๋ยวตอนเย็นไปเอาใหม่เนาะ อันเดียวก็พอเนาะ ฮะ
อะไร
This one น่ะ Yes.
คุณผู้ชม เย็นๆ กินเย็นๆ กินเย็นๆ ก็มากินนำกัน คุณผู้ชมคะ ไกด์เลี้ยงน้ำด้วยนะ พาทัวร์ฟรีนะคะ ทุกอย่างฟรีหมด เลี้ยงน้ำฟรีอีกต่างหาก ไกด์ใจดีขนาด ก็ดีอ่ะจะมีตู้แบบนี้นะคะ อยู่เป็นระยะระยะนะคะ ตามข้างถนนนะ คือถ้าใครต้องการจะดื่มน้ำก็ได้ อันนี้เป็นถังขยะ เออดี เพิ่งจะเจอถังขยะนี่ไงตั้งแต่เดินมาได้ยังคะ โอเคเนาะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ พวกเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะ จะไปลงที่สถานีรถไฟนะทุกคนนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Yes, please. นี่มาแล้วมาแล้ว ดูซิว่าอร่อยไหม มาชิมดูก่อน I want to try. I want to try. Let me try a little bit.
เอามาเอาเก็บตังค์ก่อน
ผู้ชม Green tea. นี่ สุดยอด ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย